สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการเจี๊ยบพาเที่ยวนะคะ อี พี นี้เจี๊ยบพามาเที่ยวที่ข้าวทุ่งเบญจาโฮมสเตย์นะคะ ซึ่งข้าวทุ่งเบญจาโฮมสเตย์เนี่ยนอกจากมีที่พักแล้วเนี่ย ก็มี cafe นะคะ ชื่อ Benja cafe รวมถึง restaurant ที่เรียกว่าครัวแรดแงะนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูว่าบริเวณของข้าวทุ่งโฮมสเตย์นะคะ มีที่พักบริเวณที่พักยังไงบ้างและร้าน cafe เนี่ย มีเครื่องดื่มอะไรอร่อยบ้างนะคะ รวมถึงบริเวณพื้นที่ในข้าวทุ่งโฮมสเตย์ด้วยนะคะ แล้วไปตามกันดูค่ะ
ข้าวทุ่งเบญจาโฮมสเตย์นะคะ ก็เป็นแลนด์มาร์คครบจบที่เดียวที่นี่นะคะ ซึ่ง ตั้งอยู่บริเวณ นครสวรรค์อุทัยธานีเชื่อมต่อกันนะคะ ซึ่งมันมีทั้ง ที่พักแล้วก็ cafe แล้วก็ร้านอาหารที่เจี๊ยบได้กล่าวไปในข้างต้นนะคะ ทีนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศของ สถานที่ที่เป็น ตัว homestay แล้วก็ตัว cafe นะคะ ซึ่งทางเข้าที่เข้ามาทางร้านเนี่ย มันก็จะเห็นตัวของ cafe เนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็ homestay กับ cafe เนี่ยติดถนนเลย อันนี้ก็จะเป็นที่พักสำหรับพักสองคนนะคะ ซึ่ง homestay เนี่ยจะมีห้องพักที่พักเนี่ยค่อนข้างหลายขนาด เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาชมไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือห้องพักสำหรับสองคนนะก็คือค่อนข้างน่ารักมากนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ครบครัน ทั้งทีวี ทั้งตู้เย็น แล้วก็ ทั้งแอร์นะคะ ก็อยู่กันสบายมากนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซน ที่เหมือนเป็น อ่า กระท่อมกระต๊อบเนี่ย ก็จะเป็นโซนที่จะอยู่สองคนเนี่ย ไล่เรียงกันไปนะคะ แล้วก็ homestay เนี้ยอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ เราตื่นเช้ามาหรือว่าช่วงเวลาไหนเนี่ย เราก็จะเห็นความเขียวสดใสของความเป็นธรรมชาติ ตัว cafe นะคะ Benja cafe ก็ อ่า มีการตกแต่งที่ค่อนข้างที่จะถูกใจเจี๊ยบมากเลยนะคะ แล้วก็ ทีนี้เรา ก็มาถ่ายให้เพื่อนๆดูถึง cafe นะคะ ว่าเขามีตกแต่งอะไรบ้างนะคะ แล้วก็คือชอบมากเลยมี อ่า ของตกแต่งที่มันเป็นแบบวินเทจอะค่ะ ซึ่งตอนที่เราเข้าไปก็คือเป็นช่วงที่ เช้าอะค่ะ ก็เลยยังไม่มีลูกค้าค่อนข้างเท่าไหร่ ก็ ตัว ผู้ ผู้ให้บริการพนักงานเองก็ไม่มีอยู่เลย คือเรียกได้ว่า cafe ตอนนั้นก็คือเป็น cafe ของ ของเจี๊ยบไปเลย คือทั้งถ่ายคลิปเก็บภาพนิ่ง เรียบร้อยก็ได้มุมสวยๆมากลับมาเป็นที่ระลึกนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าชอบมากคือ มาพักแล้วก็ยังมี cafe ให้เราได้มา ถ่ายรูปเล่นกันนะคะ แล้วก็มี ของตกแต่งวินเทจทั้งหลายแหล่ก็น่ารักดีค่ะ ถ้าใครชอบแนวนี้ก็ มีโอกาสได้มาที่จังหวัดอุทัยธานีหรือนครสวรรค์เนี่ย ที่เป็นจุดเชื่อมต่อกันนะก็ลองมาพักที่นี่ได้นะคะ หาไม่ยากนะคะ ใครๆก็รู้จักค่ะ ค่ะ ก็จะมีบ้านพักในรูปแบบต่างๆด้วยนะคะ ที่พักกันมากกว่าสองคนนะคะ ที่ ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ
เป็นไงกันบ้างคะที่พาเพื่อนๆมาชม อี พี นี้นะคะ กับข้าวทุ่งเบญจาโฮมสเตย์นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบบรรยากาศที่นี่นะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสได้มาจังหวัดอุทัยธานีลองแวะมาพักที่ข้าวทุ่งเบญจา โฮมสเตย์ได้เลยนะคะ แล้วไปติดตามกันว่า อี พี หน้าเจี๊ยบจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ บ๊ายบาย
สนับสนุนโดยเพจ Wealthy Estate อสังหาริมทรัพย์ เพจวิปสกินจุ๋ยวรัทยาบายเจี๊ยบ ไอ จี วิปสกินวรัทยา เก้าสองห้าเก้า ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ แชร์ และกด Subscribe ให้กับ JeaBGoodvibes Channel นะคะ